ร้านกาแฟที่น้ำหลากวันนั้น เราอยู่ตรงนี้กันตอนนี้กลับมาเปิดแล้วเหรอครับ
ค่ะ เปิดแล้วค่ะเพิ่งเปิดวันนี้
ครับช่วยยืนยันกับผมหน่อยว่านาข้าวตรงด้านหลังมันฟื้นขึ้นมายัง
อ๋อ ที่ฟื้นก็ฟื้นค่ะ ที่ไม่ฟื้นก็
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ริมน้ำใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้พาไปดูหน่อยครับพี่ พาเข้าไปดูหน่อยครับ อันนี้เป็นที่มันน้ำภาพที่ไหลออกหลากออกไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วครับ แต่ก็
ฟื้นเนาะแต่ว่าเขียวเลย
ฟื้น ใช่ใช่ครับ แต่ก็จะมีโซนที่น้ำ ที่มันแรงๆตรงนั้นนะครับ ที่มันจะเป็น ร่องของน้ำหงาวเลยอะตรงนี้ก็น่าจะเสียหายเยอะครับ
ที่อยู่ใกล้น้ำ
อืมใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
น้ำใกล้น้ำเลย
ผมบินโดรนดูอยู่ใกล้ฝาย ก็คือเสียหายเยอะหมดเลยถ้าอยู่
นะครับ อ๋อ
มันระบายไม่ทัน
ครับใช่ครับ
แต่นาตรงที่ร้านกาแฟเรานี่
ครับ
ยังกลับมา
กลับมาฟื้นได้พี่
ไม่ได้เป็นภาพ
<laughs> อ๋อไม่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 ครับไม่ครับผมมีวิดีโอเพียบเลย
เก่าก่อนแล้ว อ๋ออันนี้เป็นภาพจริงนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ว่านามันที่ถูกน้ำท่วมไหลหลากแป๊บเดียวเขาก็ฟื้นได้ตอนนั้นน้ำตรงนี้เยอะเลยนะครับ
ใช่ โอ้โหเยอะเลยพี่เสียหายหนักอยู่
ตอนนั้นนะครับ
ตรงนี้ใช่ครับไปสังเกตดูที่พวกขอนไม้อะไรพวกนี้ครับ นี่ครับพวก ตรงนี้
ตอนนี้ก็กลับมาเปิดแล้วนะครับที่ร้าน
ใช่ครับอันนี้กลับมาเปิดปกติแล้ว
อ๋อร้านกาแฟตรงนี้ใครผ่านขึ้นภูชี้ฟ้าก็จะ
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
ตรงนี้กลับมาเปิดปกติสวยงามปกตินะ
<laughs> ใช่ครับ
ตรงนั้นเป็นหญ้าที่เป็นสนามหญ้าเหรอครับ
ใช่พี่ แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับ ภูมิทัศน์นิดนึงครับเพราะว่า
อ๋อ ครับไม่ใช่บึงน้ำเนาะเห็นในภาพก่อน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เห็นตอนน้ำหลากในภาพข่าวไหนคือตรงนี้เนาะ
อ๋อ ครับใช่ใช่ครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับ
อันนี้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมเนาะกลับมางดงามเหมือนเดิมแล้วร้านก็เปิดตามปกติแล้วนะครับ